สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนเช้ากะจัดของล่ะพี่น้อง ชีวิตแม่ค้าก็เป็นซี้ล่ะพี่น้อง จัดของ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนนะพี่น้อง ก็เลยเร่งจัดของตอนเช้า ตอนกลางเว็นนี่มันเฮ็ดเวียกบ่ได้พี่น้อง อากาศมันร้อน ก็เลยฟ้าวมาจัดของ มื้อวานไปเอาของ บางอย่างก็ไปเอาเอง แต่ส่วนใหญ่ก็สิเป็น ถ้าเอานำพวกเซลส์ เซลส์เขาเจ้าแล่นเข้ามาส่งจ้ะ เซลส์เพิ่นแล่นเข้ามาส่งถึงร้านช่วงนี้ บ่คือตั้งแต่ก่อนนะพี่น้อง เฮ็ดแบบใหม่บัดทีนี้ เพราะว่า แบบถ้าเอาของนำเซลส์ ให้เซลส์เพิ่นแล่นเข้ามาส่งฮอดบ้านซี้ เฮาก็เอาจั่งซี้นะจ๊ะ หนึ่งก็บ่ต้องเสียเวลา บ่ต้องปิดร้าน สองก็คือบ่เปลืองค่าน้ำมันนะพี่น้อง การที่เฮาไปเอาของซี้ เวลาเขาไปเอาของอยู่ในเมืองซี้เนาะ ปิดร้านเขาไปเอานี่ มันทำให้เฮาเสียเวลา แล้วก็ทำให้เฮานี่เสียลูกค้านำ ก็เลยเฮ็ดใหม่นะพี่น้อง บัดนี้เฮ็ดใหม่ ปรับปรุงใหม่ แบบว่าบ่ต้องเข้าไปเอานะพี่น้อง เพราะว่าจั่งใดรถเซลส์เขาเจ้าก็แล่นเข้ามาส่งอยู่แล้ว แล้วก็ราคาก็บ่แตกต่างกัน ก็เลยหันมาเอากับพวกเซลส์ เซลส์เขามาส่งปุ๊บจั่งซี้ มันก็ เฮาก็ถัวเฉลี่ยเบิ่งแล้ว ถ้าคิดว่าเฮาเข้าไปเอาเองซี้พี่น้อง ยามมีธุระจั่งซี้เข้าไปจั่งซี้ จั่งแวะเอาของนำ แต่ส่วนใหญ่ก็ถ้าเอาอยู่บ้านดีกว่า บ่ต้องเสียเวลา บ่ต้องเปลืองน้ำมัน ต้องประหยัดเด้พี่น้อง ช่วงนี้อันใดพอเซฟร้านเจ้าของได้ พอเซฟได้ พอประหยัดได้ก็ต้องประหยัด บ่คือแต่ก่อน ตั้งแต่ก่อนไปเอาของนี่ สองมื้อ หรือว่าบ่ามื้อไปเอา ตั้งแต่ก่อนนั่น แต่ว่าคือซุมื้อนี้แบบนั้นบ่ได้แล้วพี่น้อง เพราะว่าทุกอย่างมันก็ค่าใช้จ่ายมันก็สูง ราคาสินค้าก็ปรับขึ้นใหม่ ราคาแพง เฮาก็ต้องเซฟ ส่วนใดที่มันประหยัดได้ก็ประหยัดนะพี่น้อง คือเฮาบ่ต้องเข้าไป การที่บ่เข้าไปซุมื้อนี้ก็ทำให้ดีขึ้น ดีขึ้นแบบใดวะติ ดีขึ้นคือว่า หนึ่ง ลูกค้าเฮามาซื้อของในร้านจั่งซี้ เพิ่นตั้งใจมาซื้อจั่งซี้ ก็พ้อ คือร้านบ่ได้ปิด ตั้งแต่ก่อนบ่แม่นแบบนั้นพี่น้อง เพราะว่าไปเอาของเอง ลูกค้าเพิ่นตั้งใจมาซื้อ ทำให้เสียรายได้ ทำให้เสียลูกค้า ลูกค้าเพิ่นคิดต่อ ผ่านมาเท่าใดร้านตั้งใจมาซื้อของกับร้านเฮา แต่ว่ามาเจอปิดร้านจั่งซี้นะพี่น้อง ก็ทำให้เสียลูกค้า ก็เลยบ่เฮ็ดแบบเก่านะพี่น้อง เฮ็ดแบบใหม่ หันมาเอาของกับเขามาส่งถึงหน้าร้านดีกว่า มีช่องทางหลายช่องทางเนาะ เฮาสั่งของทางออนไลน์ ให้เขามาส่งดีกว่านะพี่น้อง ทาง ช่วงนี้ก็บ่ว่าสิทาง มันมีหลายช่องทางพี่น้อง บ่อยากแนะนำเนาะ บ่อยากเว้า พี่น้องกะค้าขายทุกคนก็คือสิฮู้ดีเนาะค่ะเนาะ ว่าการสั่งของทางช่องทางใดแน่ที่มันรวดเร็วแล้วก็ตรงปกเนาะพี่น้องเนาะ ถูกใจนะพี่น้อง นั่นล่ะ ข้อยก็สั่งแบบนั้นล่ะพี่น้อง ซุมื้อนี้บ่ต้องเสียเวลา ลางเทื่อมันก็เบื่อนะพี่น้อง การที่เฮาไปเอาของนี่ เพราะมันเสียเวลาเด้พี่น้อง เลือกของก็ดนแล้ว แถมเฮาลูกค้าเพิ่นหลายเนาะ เฮาก็ต้องได้มาถ่าอีก เสียเวลาอีกนะพี่น้อง ก็เลยบ่เฮ็ด เลยเฮ็ดใหม่ ไปเอาเฉพาะสิ่งที่มันจำเป็นนิดๆหน่อยๆนะพี่น้อง สองสามอย่างจั่งซี้ สิ่งที่เฮาบ่มี สิ่งที่รถเขาบ่มาส่งอีหลีจั่งซี้ เฮาจั่งแล่นไปเอานิดๆหน่อยๆจั่งซี้นะพี่น้อง บ่ต้องเสียเวลาอีหยังมากมาย อันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องฟังเนาะว่า ตัวของข้อยเองนี่ ร้านของข้อยเองนี่ เป็นแบบนี้นะพี่น้อง แต่ว่าร้านอื่นบ่ฮู้เด้อจ้าเด้อ เพิ่นอาจสิไปเอาเลยว่า อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกแต่ละร้านบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสำหรับร้านของแม่ค้าราตรีนี่คือ ไปเอาเป็นบางอย่างพี่น้อง ส่วนใหญ่เปลี่ยนใหม่นะพี่น้อง ส่วนใหญ่สิเอากับเซลส์เขามาส่ง สั่งจากเซลส์เพิ่นแล่นมาส่งถึงหน้าร้าน และกะเจ้าของก็บ่ต้องเมื่อยนะพี่น้อง ให้เขาเจ้าจัดให้พร้อมเลย ให้เขาเจ้าจัดขึ้นชั้นให้พร้อมก็ดีเด้พี่น้อง เฮาสิบ่ต้องเมื่อย ตั้งแต่ก่อนขนของมาเป็นรถแล้วบ่แล้ว มาเสียเวลา เสียเวลาไปเอาของแล้วบ่แล้ว เฮายังมาเสียเวลา ยังมาเมื่อยจัดของอีกพี่น้อง แต่บัดนี้เปลี่ยนใหม่แล้วพี่น้อง บ่ต้องไปเอาของ ให้รถเขาแล่นมาส่งแล้วบ่แล้ว เขาจัดของขึ้นชั้นให้เฮาอีก โอเคจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ถ้าผู้ใดคิดว่าดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกับช่อง ราตรี ชาแนล ด้วยนะคะ ขอบคุณและกะสวัสดีค่ะ